จัดให้ตามคำขออย่างแน่นอนสำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสดี ไปพบพ้อกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อยู่สตูดิโอเวิร์กพอยต์อัดรายการ แล้วมื้อนี้นั่นเกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้นวะติ เหตุการณ์นี้ก็คือ ถึงขั้นว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้เอ่ยปากขอกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถึงกับเอ่ยปากขอกับผู้ใหญ่บ้านว่าจั่งซี้ ขอโอกาสกับผู้ใหญ่บ้านนั่น ให้เชิญอุ๋งอิ๋ง ไปโตเกียวมิวสิกแหน่ แล้วผู้ใหญ่บ้านก็ได้ตบปากรับคำว่า ได้แน่นอน เร็วๆนี้ นี่คือสิ่งที่ FC แฟนคลับ จะได้กำไรจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่โตเกียวมิวสิกจะเชิญไปเร็วๆนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องรอติดตาม ว่าจะเป็นมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะ โดยในโพสต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เพิ่นได้โพสต์ไว้ว่า ไม่ได้เจอกันนาน โตเป็นสาวแล้วอีหล่า เอ็นดู นางถามว่า เมื่อไหร่โตเกียวมิวสิกจะเชิญหนูไปบ้าง ได้มาแน่ ได้มาแน่ลูก เร็วๆนี้ นี่คือสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ได้โพสต์ข้อความไว้ มีหลักฐาน มีพยานจาก FC แฟนคลับหลายๆคนนะคะว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ตกปากรับคำอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไว้แล้วว่าจะเชิญอีหล่าไปค่ายโตเกียวมิวสิกเร็วๆนี้ แล้วในโพสต์นี้นะคะ มี FC แฟนคลับพ่อๆแม่ๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวสำหรับโพสต์นี้ถล่มทลายเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะมีคนมากดไลค์กดแชร์หลายคัก และก็มีคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแบบนี้ จะรอดูอีหล่านะคะ น่ารักมากค่ะ น้องน่ารัก รักทั้งสองจ้า รักทั้งสองค่ะ เก่งที่สุด เฮ่งๆปังๆค่ะ น่ารักมากค่ะ รออยู่ค่ะ รอรอรอ อยากให้อุ๋งอิ๋งมาจ้า รอแล้ว บอสบิ๊กฟ้าวเอิ้นน้องไปแจม ท่าอยู่เด้อจ้า น่ารักค่ะ น่ารัก น่ารักจ้า น่ารักที่สุด รอค่ะ มาเร็วๆเด้อน้องอุ๋งอิ๋ง รอรอจ้า น่ารักมากๆเลยบอสบิ๊กโตเกียวมิวสิก แอนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บอสชวนมาด่วนๆ จะรอน้องอุ๋งอิ๋งที่โตเกียวมิวสิกนะคะ รอรอรอ คนเก่งทั้งสองคนเลยค่ะ น่ารักทั้งสองเลยค่ะ FC ทั้งคู่นะคะ น่ารักค่ะ รอรอรอนะคะอีหล่าน้อย ถ้าเบิ่งอยู่เด้อจ้า น่ารักมากจ้า จัดไปอย่าซ่า ว้าว คนที่เฮาฮักและชื่นชอบ โคจรมาพ้อกัน เฮาผู้เป็น FC ของทั้งสองคนนี่ก็รัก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 สิคะ เอาน้องมากลุ่มปิดหน่อยค่ะ อยากเห็นน้อง ซื้อตั๋วรอแล้วค่ะ รอบไหนจ๊ะ นี่นะคะก็มีการแซวเข้ามานะคะพี่น้อง รอเด้อจ้า เรา FC อุ๋งอิ๋งตั้งแต่น้องมาสมัครสาวน้อยวันแรก ตอนนี้ก็ฮักอุ๋งอิ๋ง ยูริและค่ายโตเกียวทุกๆคนจ้า น้องน่ารัก น่ารักลูก รอติดตามอีหล่ามารับเชิญป๊าดอีหล่ากับพ่อบิ๊ก น้องน่ารักนะ วางตัวในวงการได้ดี การให้สัมภาษณ์ก็ตอบได้ดี อยากเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งร้องเพลงคู่กับบักหล่ายูริค่ะบอส นึกว่าวันแรกที่บอสไปหาน้องหลังเวทีน้องก็เขินอายว่าซั้น เย่เย่เย่จัดจัดเลยค่ะ น่ารักค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งน่ารักค่ะ รักทั้งสองคนเลย รักทั้งคู่ คนเก่งทั้งคู่ ความสามารถกะโดดเด่น น่ารักคูณพัน น้องน่ารัก ถ้าซื้อบัตรรอชมแล้วจ้า รอซื้อบัตรเลย น่ารักมากค่ะ รอคอยมานาน ยอดทะลุปังปังค่ะ รักทั้งสองคนค่ะ เก่งสุดๆ น่ารักค่ะ น่ารักมาก อ้ายกับน้องรอชม อีหล่าอุ๋งอิ๋งมาตั๋ว 20,000 ใบแตกแน่ๆ รอจ้า เอาอีหล่าอ๊ะอายมาแจมนำเด้อผู้ใหญ่บ้าน มักอีหล่าน้อยสองคนนี่คัก รอจ้า รอค่ะ น่ารักทั้งสองเลย รอชมค่ะ รอค่ะ รักทั้งสองคนค่ะ เก่งที่สุด นี่คือพยานในโพสต์นี้นะคะว่า ทุกคนต่างเว้าไปในทิศทางเดียวกัน ฮักทั้งสองคน น่ารักทั้งคู่ ที่สำคัญ รอให้อุ๋งอิ๋งได้รับเชิญจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บางคนถึงกับบอกว่าซื้อบัตรรอแล้วจ้า อีหยังก็ตาม ข้อยซื้อบัตรรอแล้ว ข้อยอยากเบิ่งแฮงนะคะ เชียร์ให้ผู้ใหญ่บ้านฟ้าวเชิญอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมา เพิ่นบอกว่านะคะ บางคนติดตามอีหล่าน้อยมาตั้งแต่มื้อแรกที่ไปสมัครด้านหลังเวทีกับบอสโจนะคะ นี่คือนะคะพี่น้อง ข่าวดีของวงการหมอลองหมอลำอีกเรื่องราวหนึ่งสำหรับการรับเชิญอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในเทื่อนี้ของค่ายโตเกียวมิวสิก ภายใต้การบริหารงานของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พ่อแม่พี่น้องรอติดตามเบิ่งว่าจะเป็นมื้อใดนะคะ เป็นข่าวดี นี่ถือว่าเป็นข่าวดีเด้พี่น้อง สำหรับพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับ ของทั้งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และกะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เทื่อนี้นะคะ ยอดขายบัตร ยอดขาย ยอดคนเบิ่งในกลุ่มปิดจะต้องทะลุทะลวงหมื่นแตกแน่ๆนะคะ FC แฟนคลับเพิ่นพาว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้นะคะก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดี ทั้งของบอสบิ๊ก ทั้งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ได้มีโอกาสไปสตูดิโอเวิร์กพอยต์ ไปอัดรายการแล้วก็ได้พ้อกัน เป็นการพ้อกันที่น่าตื่นเต้น เพราะว่าอิหยังวะติ เพราะว่ามีข่าวดีให้กับ FC แฟนคลับ ได้รอชม ได้รอติดตาม สำหรับฤดูกาลนี้ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสิปังส่ำใดนะคะ เฮาก็ต้องมาคอยติดตามและคอยเชียร์เป็นกำลังใจให้กับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต่อไปนะคะ แล้วก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพี่น้อง อีกบ่นานเกินรอสิได้พบพ้ออุ๋งอิ๋งรับเชิญที่ค่ายโตเกียวมิวสิกจากบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วที่สำคัญนะคะ บอสบิ๊กตอนนี้นะคะ เพิ่นมีโปรเจกต์ใหม่ นั่นก็คือโปรเจกต์ยาสีฟันฟินเดน เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ฟินเดน รู้สึกว่าฟินเดนนะคะ จั่งใดก็ซ่างฝากพ่อๆแม่ๆ FC ไว้แหน่เด้อค่ะเด้อ ลมหายใจสดชื่นด้วยฟินเดน เร็วๆนี้ฝากไว้นะคะ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับ พ่อๆแม่ๆนะคะ รับชมติดตามนำกัน รอลุ้นนำกันนะคะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ